โอเค ก็กราบสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างไม่ได้อ่าน ซึ่งเป็น map ชานมไข่มุก นี่ตามภาพเลย ซึ่ง map นี้เป็นคนสร้าง map ที่มีชื่อว่า Arena Tower Defense นะ map นั้นเจ๊งแล้ว แล้วเขามาสร้าง map นี้ใหม่นะครับ แบบแนวคาเฟ่ที่มันมีปืนกลด้วย ว้าว minigun OP เลย งั้น โอ้เจอ I am noob ด้วย <laughs> แฟนคลับเอาเนี่ย ซึ่งผมจะมาลองเล่นแบบนี้นะ โอเค เราเข้าดีกว่า <laughs> ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มรับชมเลย Just go โอเคมา สองคนนะ ไหวไหม duo start game ผมปิดเสียงไว้นะ หน้าเมนูเสียงยังดังอ่ะ ยังไม่ดาวน์โหลด ถ้าผมลองเปิดเสียงอ่ะ เสียงนั้นจะดังน่าดูนะ
Hello? Hey there! I take it you guys are the new batch.
เพราะว่าปิดเสียงดีกว่า เพื่อ เดี๋ยวมันเสียงมันแทรกตอนผมพูดนี่แหละ เหมือนเพื่อนจะรู้แล้วเนี่ย ให้ทำไงอ่ะ โอ้ ดูเหมือนว่าไม่มีแปลนะ โอ้ไม่นะ ไม่งั้นผมทำมั่วแน่เลย ไม่มีแปล เพื่อนทำไงอะเราไม่รู้ โอ้ นั่นใคร เท่จัง นั่นใครวะ ให้ทำไง ให้ทำ ผมทำตัวไม่ถูก ให้ทำไง ทำชา มีระบบโหวตเตะไหมเนี่ย ผมทำไม่เป็น ให้ทำไงอะ เพื่อน ได้ทำไปเลยนะ เดี๋ยวเราอู้งานเองนะ ว่าเดี๋ยวผมจะเป็นคนไอ้นี่แทนไหม เดี๋ยวเป็นคนไอ้นี่แทนไหม อัปเกรดแทนให้เพื่อนเฝ้าร้าน เพื่อนเราเล่นไม่เป็น โว้ได้14เหรียญ ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ได้ชิปเมนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ว้าว อะไรเนี่ย กี่โมงแล้ววะ หวัดดี รับออเดอร์ ปารีส อะไรอะ เมื่อกี้หน้าจออะไร ให้ทำไง เพื่อน ในทำให้หน่อยดิ เราทำไม่เป็น ไอศครีมเหรอ ดึงกลางโอ้ยไม่นะ ผมทำถูกไหม <laughs> เหมือนอดัสตี้ทิปเลย เนี่ย เหมือนอดัสตี้ทิปเลย กด Z หรือ X อะไร โอ้ ยืดให้ด้วย เอาวางกดตรงไหน เอาวาง เอา เดี๋ยว โอ้ย เพื่อนช่วยหน่อย เหมือนมันบั๊กช่วยหน่อย มันติดมือ ช่วยด้วยเพื่อน ออกไง กดมั่ว กดมั่ว อ๋อ <laughs> สุดผมกดมั่ว เอาย่อได้ ย่อได้ เอาทำไง เอาไว้ไหน อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ เหมือนอดัสตี้ทิปอะใช่ไหม เดี๋ยวนะ <laughs> เพื่อนเราทำไม่เป็น โดนัท โดนัทด้วย เออ perfect แต่แล้ว เอาเพื่อนน่าจะทำผิดนะ ดูทรง หรือเปล่า แก้วเอ็ม โอ้ โอบาลีด เอา เกมไม่มีฟิสิกส์นะครับ น้ำมันไม่ไอเนี่ย น้ำมันไม่ไหล <laughs> ตอนแก้วล้ม โอ้ โอบาลีด เอาเพื่อน <laughs> นายทำ เราทำไม่เป็น <laughs> ไม่มีฟิสิกส์นะครับ <laughs> ลูกค้าอยู่ไหนอะ กี่โมงแล้ววะ โว้ว กี่โมงแล้ววะ ดูไม่เป็น โอเค แล้ว โอ้ย กระโดดมาเลยเหรอ <laughs> เฮ้ย 100% อันที่สี่คืออะไร เฮ้ย ผมเริ่มเก่งแล้ว ผมตึง โอเค เข้ากลับไปที่ห้องสตาฟ เพื่อถึงวันพรุ่งนี้ สรุปผล สรุปผมไม่ได้ทำอะไร 40 อันนี้น่าจะเป็นอัปเกรดนะให้เดา เพื่อนในอัปเกรดเลย เราดูตังค์ตรงไหน มันมีให้บอกเนี่ยว่าตังค์อันไหน เพื่อน มันดูตังค์ไง อ๋อ นี่นี่นี่ มี19 อันนี้คืออะไร ดูนี่ อันนี้คืออะไร ไอเทม เว้ย โอ้ ถังแก๊สก็มาว่ะ ปืน <laughs> เลเซอร์กันก็มา มาไหนเนี่ย โอ้โห เอเคย อันนี้ อ๋อ นี่อาวุธ โอ๊ย อะไรเพื่อน จะมาฟาดเราเหรอ หรือว่าให้เรากวาดใช่ไหม โอ้ ตี <laughs> อาวุธเดี๋ยวนะเอาไว้ถูหรือไว้ตีเนี่ย เฮ้ยเอา เดี๋ยว อะไร ผมเปิดฮาคี มาเพื่อนเพื่อนทำกาแฟนะ เดี๋ยวเราจะทำไอ้นั่น ไอติมกับโดนัทกับเป้า perfect โอเค อยากเห็นว่าลูกค้ามันไปตรงไหนออกมาแล้ว แต่งตัวสวยมาเชียว เออ อุ้ยไม่ตรง แต่ก็ช่างมันเขียวอยู่ โอเค อุ้ยลูกค้ามาไวจังวะ เอ้ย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  อ๋อผู้ชายโอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยมันตี ไปกวาดไปกวาด ลูกค้าอาละวาด มา เออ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมเออ โอ้ย โอ้โอ้โอ้เถื่อนเถื่อนวะ แถวนี้ร้านเถื่อน เค้กกับครัวซองโอเค อุ้ยเถื่อนวะ นึกว่าลูกค้าเนี่ยโอ้โห ครัวซอง โหเถื่อนจริง เออ เอ้ยอย่างไรก็ดีมันรีเลือดอยู่เอาไป <laughs> ไปหล่นเดี๋ยวเดี๋ยว ไปมีกฎฟิสิกส์ด้วยเหรอเอาของเบคอนเลย เพื่อน อ๋อเพื่อนทำอยู่ฮะมันมีรสชาติโรงเรียนด้วยเหรอ เบคอนอะไรผมลองทำอันนี้บ้าง เอา M เบอร์ M ใส่นี่กัน เฮ้ยอะไร อันนี้เพื่อนผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยุ่งอยู่เนี่ย เอาปารีส ปารีส โอ้ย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 เกือบเกือบ โอ้ยยากนะ เล่นใหม่ๆแบบนี้แหละ อะไรเนี่ย งงอะสตรอเบอรี่เหรอ อ๋อแสดงว่าเพื่อนทำอันนี้ดิอ๋อสวยแล้วไง สวยแล้วเพื่อนเราขอ เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปยังไงเนี่ย ขอโทษเพื่อน อุ้ย งานยุ่งว่ะ สรุปเพื่อนทำของใครเนี่ยผมว่ายังยากแหละ สั่งเสร็จยังเนี่ย ไม่ช้าจัง เอาเบอร์ S แล้วก็ใส่อะไร ช็อกโกแลต วาง เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ตรง เพื่อนเพื่อนเราทำไม่เป็น ฮะ เดี๋ยวงงงงงโอเคให้ตรง โอเค เรา ยังไงต่อ ฮะเพิ่งรู้เนี่ย อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 ผมเข้าใจแล้ว ว่าแต่มันเล่นยากจริงนะ ขาดอะไรอีกเนี่ย ครบแล้วนะ โอเค อุ้ยรอ นี่อยู่ เพื่อน นายทำไป เราทำไม่เป็น เราไม่เหมาะกับงานนี้ งานนี้เหมาะสุดแล้ว สำหรับมือใหม่ โอ้เค้ก เอ้า ห่วย น่ากินวะ โอเค เอาขวดซอง วาง เค้ก วาง เสิร์ฟเลยเพื่อน ลูกค้า ตรงนี้มีที่นั่งด้วยเหรอ อุ้ยแต่ร้อนนะ โอเค แล้ว ไงต่อ โอเค เข้าที่ห้องสตาฟ ดูสิ มี100ซื้อลูกซองได้เลยนะเนี่ย อะไร เพื่อนน่าจะซื้อ booster นะ โอ้โห อะไรเนี่ย laser pen ไว้ทำอะไร ตกแต่งเหรอ เพื่อนอะไร เดี๋ยวในให้เราดูอะไร แมว <laughs> โอ้ไม่กล้าซื้ออ่ะ เดี๋ยวเพื่อนบ่น โอเคไปกัน let's go คนบ้ามาผมเตรียมอาวุธเลย ไฟ ไฟ นึกว่าไว้ถูพื้นนั่นเนี่ย ตอนแรก มันต้องทำ โอเค ลูกค้ามา ชื่อว่า ซินนี่ underscore 121126 ไซส์ L เอาปารีส โอเค อุ้ย อะไร อะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อนอะไร ทำไมมันแดง อ๋อ ลูกไฟฟ้า เพื่อนซ่อมเลย ซ่อมเลย ซ่อมเลย อุ้ย เพื่อนรีบซ่อม ทำไมมันเจ็บ โอ้โห มันอันตรายมากนะนั่นเนี่ย อะไร ถั่วลิสงเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว แล้วก็ เพื่อน ในทำให้เสร็จก่อน เดี๋ยวเราวาง โอเค วาง แล้วก็รอ เข้าใจแล้ว โอเค หยิบ <laughs> น้ำไม่มีฟิสิกส์ เอาวาง แล้วก็ บวกไม่มีอะไร ไม่เข้าใจอ่ะ มันคืออะไร อ่ะ กดไปดีกว่า ผมไม่รู้นะ กลัวเพื่อนบ่นเหมือนกัน มันเป็นแค่ไอ้ก้อน <laughs> อะไร ไส้กรอกสีส้ม เค้ก อุ๊ย โอ้ โอเคตรง ผมแน่ใจนะว่าผมน่าจะทำถูก <laughs> เค้กบักเมื่อกี้ ตอนเพื่อนบ่นน่ะ ดูทรงแล้ว โอเค ได้แล้ว อะไรอะ โอเค น่าจะเสร็จหมดแล้ว โอเค เสร็จแล้ว ต้องมีสิ้นสุดไหมเนี่ย โอ้เอ้ย อันนี้อะไรอะ ซิมมาก เขาพูดอะไรอะ ผมปิดเสียงอยู่ เดี๋ยว ผมตาฝาดปะเนี่ย ทำไมมันเป็นสีทอง นางน่าจะตกใจน่าดู แล้วตื่นเต้น เอาไป <laughs> เอาทะลุอีก อันเนี้ย เพื่อนทำอะไร เอ้ย เดี๋ยว โอ้สวยแล้วไง <laughs> ไม่เป็นไรมั้ง ไม่น่าเป็นไร อันนี้ โอริโอ แล้วก็ อันนี้ โอเค น่าจะได้ เบาหวานตายของดูทรงเลย โอเค เฮ้ย ได้อยู่ โน้ หายไปไหน โอเค เคลื่อนไม่ได้เนี่ย หายไปไหน โอ๊ย ตกใจหมด แก้วได้เลย 90 ซับสไครบ์ ชื่ออย่างตึง ไหนเอาอะไร อันนี้ช็อกโกแลต โอ๊ย เพื่อนรีบไปซ่อม เอา เอล ไอ้มันไปซ่อม ใช้เพื่อนนี่แหละ เออ เออ ผมใช้เพื่อนให้ไปซ่อม โคตรตึง ช็อกโกแลต ดูเหมือนว่าผมทำอะไร เอา เดินไม่ได้ เดี๋ยวผมเดินไม่ได้ เดี๋ยว ผมติด เดินไม่ได้ เพื่อนช่วยด้วย เราเดินไม่ได้ โอเค มันบั๊ก เพื่อน โอ้ย เดี๋ยว นั่นสรุปยังไงเนี่ย อันนี้นม โอ้ย รำคาญแล้วนะ ผมงงนะ อันนี้เบอร์ M เพื่อนพูดอะไรนั่น ผมเผลอทำอะไรไม่รู้เมื่อกี้ มันหายไปไหน เหมือนเราทำผิดอะนะ โอเค เฮ้ย แปลกๆแฮะ ถ้ามันไม่มาแสดงว่า เฮ้ย แปลกๆ อยากใส่เดียวเปล่า โอ้ย ถ้ามันไม่มาเคาน์เตอร์แสดงว่า มันเป็นคนบ้า ยังไม่ได้หาเรื่องมาเลยนะ เดี๋ยวผมให้เพื่อนล่อทำไม อุ๊ย ทำไมมันโจมตีแรงจังวะ เพื่อน เราเหลืออะไรอะ เนี่ย โอเค กดเลย เดี๋ยวมันขวางอะ ฉีด อ่ะ ฉีด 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 โอ้ย ของเต็มเลยเนี่ย เอาไม้กวาดไปด้วย เอาไปตี ขอไปหน่อย อยากฟังเสียงเจ๊ Roblox Arena เฮ้ย ออกควางเมาส์เลย เดี๋ยวไม่เมาส์แข็งแรงจัง ปิดได้ไหม ผมอยากปิด โอ้ วันสุดท้ายแล้ว วันที่5 อะไรเนี่ย Are you okay? I am so เขาบอกผมแล้วก็อะไรสักอย่าง มีเงิน100ซื้ออะไรดี ปืนดีไหม อยากซื้อปืนนะเนี่ย <laughs> ท่อดีกว่า จะซื้อแต่ยังไม่ได้ซื้อเลย ช่างมันกว่า กลัวเพื่อนบ่นไหม บ่นภาษา เฮ้ย เดี๋ยวให้มันลื่นนะ เดี๋ยวผู้ชมให้มันลื่น ผมอยากเห็นข้างบนนั่นเนี่ย ว่ามันเป็นยังไง โอ้ ปกติ ไปละ เคสตรอเบอรี่ พื้นมันเป็นน้ำแข็งเหรอวะ นึกว่าเอาไม้กวาดถูวะเนี่ย ขอซื้อได้ไหม อยากซื้ออะ อยากซื้อ ห้องครัวเหรอ อยากเปิด เฮ้ย เก้าอี้ เอาไปนั่งดีกว่า สรรหาทำ <laughs> โอ้โหอย่างลื่น เพื่อนเราจะนั่งตรงนี้ ฮะเมื่อกี้อะไร <laughs> The Fat เพื่อนเราจะนั่งตรงนี้ โอ้ย เก้าอี้ไม่ได้มาตรฐาน เพื่อนอะไรอ่ะจะเอาสเปรย์ไปฉีดอาหาร อันนี้จะวันสุดท้ายหรือเปล่าวันที่5วันศุกร์เนี่ย ในทำอะไร เอ้า นี่ไง โอเค เพื่อนทำอะไรอ่ะ เพื่อนเป็นบ้าแล้ว เอ้ย มา ไอ้บ้า คนบ้า คูดแรงอะเนี่ย เออ อุ๊ยสู้ยาก สู้ยาก มันเป็นพื้นน้ำแข็ง เพื่อน โอ้ยทำไมต้องมาตอนนี้ด้วยเนี่ย เพื่อนก็ไม่หยิบไม่กวาดเลย มา ผมได้ควรซื้อ AK เนี่ย ไหนก็ไม่หยิบไม่กวาดเลย โอ้โดน damage รัวเลย เฮ้ย เพื่อนนี่สามัคคีจริงๆ คุยตังค์ได้ด้วย เหมือนคัพเค้กเลยไม่ใช่ไอติม ออกเค้กหาย ฟิสิกส์มันจะลื่นมากเลยเนี่ย ไอ้นี่สั่ง เดี๋ยวแล้วมันเสีย หรือเปล่า เดี๋ยวทำไมมันเสียเพื่อน เฮ้ยเราไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันทำแบบนี้ได้อะ ช่างมัน เสียก็ช่างมัน ใช้งานดีกว่า ให้สายฟ้ามันผสม ลงไปในแก้ว แล้วให้ลูกค้าดื่ม ลูกค้าก็ช็อตตาย <laughs> เตะ เฮ้ย เพื่อน นายรีบซ่อมเลย โอ้ยโหยตังค์เลยด้วย ฮะ อ๋อ มันโมโห เฮ้ยเหรอ แก้วเนี่ย เอ้า แก้วตกพื้น สวยแล้วไง แก้วมันตกพื้น เบื่อฟิสิกส์เกมว่ะ อุตส่าห์ตั้งอยู่ดีๆ แก้วมันตกพื้น โอ้โห เพื่อนเป็น มึง มีตังค์200 ซื้อนี่ดีกว่า ไม้เบสบอล อยู่ไหน ไม้เบสบอลอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย มาตี อาจจะ damage แรงกว่าไอ้นั่นก็ได้นะเว้ย Cat Bomb ระเบิดแมว ฮะ เอาเราตายเหรอ เฮ้ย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  Grimace Shake Grimace Shake อะไรอะ มามา อะตาย เอื้อ ผมทำอะไร you fail <laughs> ผมตายเพราะฟิสิกส์เกมครับ ตั้งแก้วน้ำดีๆ มันร่วงโห เฮ้ย อ๋อเราเกิดใหม่นะ เราควรกลับไปนะ อ๋อ ผมกดชุบชีวิตไง โหในนั้นมันเป็น Grimace Shake กันเนี่ย แล้วมันเป็นสั่นเนี่ย โอเค อย่าติดเล่นดีกว่า อะไรอีกเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยแก้วน้ำ แขนดินไหวนะเนี่ย ผมสติแตกอีกตอนเนี้ย เหมือนที่เพื่อนไปนะให้ซ่อมของเปล่าใช่ใช่ โอ้ฮะ โอ้ โอเคผมต้องรีบ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว นี่มันเชื่อมเน็ตยุคไหนนะ มันเชื่อมเน็ตยุคไหนเนี่ย90แล้ววะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้ย โอ้เค้กเด่น เค้กเด่น เด้ง เออ เด้งเด้ง โห แก้วนี่กระจายอ่ะ เสร็จแล้ว โอ้ ทุกคนดูดิ โอ้เสร็จแล้ว ทุกคนดูบรรยากาศดิ อะไร ไม่บอลช่วยด้วยไม่เป็นบอลติด โอ้ย เล่นอย่างยากเลย ไม่นะไหนว่า fail ฮะ fail มา ลูกซอง ลูกซอง ลูกซองอยู่ไหนอ๋อลูกซองล่องหน มา อยู่ไหน หามายิงเลยนะเว้ย มายิงเลยอะ มา แน่จริงก็มาดิ ไอ้คิมิเช็ค มา ปัง ปัง มา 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 ปัง ปัง มา โอ้กิมิเช็คชัดๆเลย หนวดสีม่วง ปัง โหเล่นยากเนี่ยผู้ชมต้องเล่นหลายคนจริงๆนะเนี่ย น่าจะสิ้นสุดวันไหนดีแหละ ผมแนะนำให้เล่นกับคน ให้เราน่าจะถึง7วันแล้วก็ชนะหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ รีไว ไม่เอาพอเหอะโอ้โห ใครมันจะไปเล่นไหววะ ซื้อลูกซองมายิงคนบ้า โอเคนะผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม สำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย ผมแนะนำให้ซื้อนี้เถอะ เอาไปยิงกิมมิชเชคเจ้าหนวด สีม่วง เอ้ยเฮ้ย เพื่อนรอแต่ก่อน <laughs> เก็บแล้ว <laughs> โอเค <laughs> ดูซิว่า ทีมนี้จะรอดหรือไม่